สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Interactive ครับ รายการวาไรตี้บันเทิงที่คุณผู้ชมทุกๆคนนะครับจะมาเป็นผู้นำเสนอผลงานนั่นเองนะครับ วันนี้ครับเราก็ยังอยู่กันในสตูดิโอนะครับเพื่อป้องกันนะฮะจาก เชื้อโรคที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะฮะก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยๆก็ขอให้ทุกคนระวังตัวไว้เหมือนเดิมเนาะต่อให้อะไรมันจะผ่อนผันผ่อนปรนลงมาแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับมาวันนี้เหมือนเดิมครับเราจะมี Interactive Game ที่ให้ผู้ชมทางบ้านนะครับได้มาเล่นกันห้าข้อเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีเรื่องอะไรบ้างแต่บอกได้เลยว่าสนุกสนานรวมถึงได้รับความรู้ไปเต็มๆแน่นอนจะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับกับ Interactive ครับ คำถามข้อที่หนึ่ง Interactive ครับแน่นอนว่า Interactive Game ของเราวันนี้เริ่มต้นเราต้องเอาเรื่องที่ฮอตฮิตติดชาร์ตก่อนถ้าพูดถึงยอดวิวหรือว่าเป็นยอดคนดูนะครับบน YouTube เนี่ยก็เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่หลักแสนจนถึงหลักล้านสำหรับใครที่ดังเนาะแต่ถ้าคนที่เริ่มทำ channel ใหม่ๆนะฮะโอ้โหคุณได้หลักพันหลักหมื่นนี่ถือว่าคุณเก่งและคุณสุดยอดมากๆแล้วนะฮะใครที่กำลังทำอยู่ก็ทำต่อไปแต่อย่างหนึ่งครับที่เรามักจะเข้าไปดูใน YouTube กันนะครับนั่นก็คือมิวสิกวิดีโอนั่นเองและมีมิวสิกวิดีโอมิวสิกวิดีโอหนึ่งครับที่เป็นมิวสิกวิดีโอของเกาหลีศิลปินเกาหลีที่ได้ยอดวิวครับสูงถึง หนึ่งพัน ล้านวิวซึ่งถือว่าเยอะมากๆผมจะถามว่าศิลปินเกาหลีครับคนใดกลุ่มใดต่อไปนี้นะครับที่ได้รับนะครับยอดวิวบน YouTube สูงถึง หนึ่งพัน ล้านวิวเดี๋ยวเรามาดูกันข้อที่หนึ่งครับ Red Velvet ครับข้อที่สอง ทู พี เอ็ม ครับข้อที่สามครับ เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด ครับและข้อสุดท้ายครับคือ บี ที เอส ครับคุณคิดว่าเป็นข้อไหน แต่ถ้าพูดถึงความน่าจะเป็นนี่ก็น่าจะเป็นได้ทุกคนนะครับเพราะว่า Red Velvet เองรวมถึง บี ที เอส หรือว่า เอ็น ซี ที เนี่ยก็ถือว่าโด่งดังไม่ใช่แค่ในเอเชียแต่ว่าเป็นการโด่งดัง worldwide คือโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับคุณผู้ชมคิดว่าเป็นใครถ้าพร้อมแล้วเฉลยภายในห้า สี่ สาม สองและคำตอบครับแน่นอนครับศิลปินกลุ่มที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตติดชาร์ตมากๆได้ไปแสดงเปิดเวทีระดับโลกมาแล้วเยอะแยะมากมายครับและศิลปินกลุ่มนั้นที่ได้รับยอดวิวมิวสิกวิดีโอนะครับบน YouTube สูงถึง หนึ่งพัน ล้านวิวนั่นก็คือ มี sound effect ไหมหรือมันต้องทำเองตึ๊ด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  แนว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 คำตอบที่ถูกคือ บี ที เอส ครับโอ้โหใครที่เป็นสาวก บี ที เอส นี่ยิ้มปริเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเพลงไหนของ บี ที เอส นะครับที่ได้รับยอดวิว หนึ่งพัน ล้านวิวไปมาฟังกันครับ หนุ่มๆ บี ที เอส ครับยังคงเดินหน้านะครับทำลายสถิติอย่างต่อเนื่องครับเมื่อล่าสุดครับวันที่หนึ่งมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มิวสิกวิดีโอเพลง ดี เอ็น เอ มียอดวิวใน YouTube เกิน หนึ่งพัน ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเป็นวงบอยแบนด์เกาหลีวงแรกนะครับที่สามารถทำให้มิวสิกวิดีโอเพลง ดี เอ็น เอ ที่ปล่อยออกมาครั้งแรกในวันที่ สิบแปด กันยายนปี หกสิบ ใช้เวลา สอง ปี แปด เดือนกับ สิบสาม วันในการทำลายสถิติยอดวิวแตะ หนึ่งพัน ล้านวิวเป็นครั้งแรกเพลง ดี เอ็น เอ ของ บี ที เอส ครับอยู่ในมินิอัลบั้มชุดที่ห้า Love Yourself Her ในปี สอง องพันสิบเจ็ด และอัลบั้ม Love Yourself Answer ในปี สองพันสิบแปด นอกจากเรื่องของยอดวิวใน YouTube ที่สูงที่สุดของ BTS แล้ว เพลง ดี เอ็น เอ ครับยังได้รับเลือกให้อยู่ในอันดับที่ สี่สิบเก้า ใน list หนึ่งร้อย เพลงที่ดีที่สุดประจำปี สองพันสิบเจ็ด และในปี สองพันสิบแปด ยังได้อยู่อันดับที่ สี่สิบเก้า ของ list หนึ่งร้อย เพลงจากวงบอยแบนด์ที่ดีที่สุดตลอดกาลโดย Billboard อีกด้วยนะครับแถมติดท็อป สิบ ครับของ Billboard สองร้อย Albums โดยอัลบั้ม Love Yourself Her ของพวกเขาสามารถขึ้นอันดับ เจ็ด ได้ในสัปดาห์แรกในทันที และล่าสุดครับเพลง ดี เอ็น เอ ก็ทะลุเข้าสู่ชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย สัปดาห์แรกในอัลบั้มที่ แปดสิบห้า ด้วย ก่อนหน้านี้ครับมีมิวสิกวิดีโอนะครับเพลง Fantastic Baby ของ Big Bang ครับที่เริ่มเผยแพร่วันที่ หก มีนาคม ปี สองพันสิบสอง นะครับ เคยครองตำแหน่งอันดับหนึ่งครับมิวสิกวิดีโอของศิลปินกลุ่ม K-POP ที่มียอดสูงสุด นอกจาก ดี เอ็น เอ ของ BTS แล้วศิลปินเกาหลีที่มียอดมิวสิกวิดีโอนะครับสูงมากกว่า หนึ่งพัน ล้านวิวยังมีกังนัมสไตล์และเพลง Gentleman ของ Psy และ ดูดูดูของ Blackpink เท่านั้นครับ